กรมอุตุนิยมวิทยาเตือน เจ็ดถึงเก้า กุมภาพันธ์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไทยตอนบนเจอพายุฝนลมแรง มาเป็นส่วนหนึ่งกับเราได้ที่สมพร Channel YouTube ก่อนจะไป ก่อนจะไปรับชมคลิป รบกวนเมตตากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดรูปกระดิ่งให้เราด้วยครับ ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยา พายุฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงบริเวณประเทศไทยตอนบน มีผลกระทบตั้งแต่วันที่ เจ็ดถึงเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฉบับที่สองลงวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในช่วงวันที่ เจ็ดถึงเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บริเวณประเทศไทยตอนบนจะมีพายุฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรง และมีลูกเห็บตกบนพื้นที่ในบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยจะเริ่มมีผลกระทบบริเวณภาคเหนือในวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และทั่วกรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีผลกระทบในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ ถึง เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนองที่จะเกิดขึ้น โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง รวมถึงระวังอันตรายจากฟ้าผ่าสำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่อาจจะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วย หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลง สี่ถึงหก องศาเซลเซียส ในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนบริเวณภาคกลางและภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑลอุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียส ทั้งนี้เนื่องจากจะมีคลื่นกระแสลมฝ่าตะวันตกคลื่นผ่านภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ในขณะที่มีลมใต้และลมตะวันตกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล จังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบมีดังนี้ วันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภาคเหนือ จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ตาก ลำพูน ลำปาง พะเยา และน่าน ในช่วงวันที่ แปด ถึง เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภาคเหนือ จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ ตาก สุโขทัย พิษณุโลก พิจิตร กำแพงเพชร และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบล ภาคกลาง จังหวัดนครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี อ่างทอง สิงห์บุรี พระนครศรีอยุธยา รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ที่จังหวัดอุบลราชธานี นายปรเมศวร์ อมาตยกุล ผอ.ศูนย์อุตุ อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดอุบลราชธานี ออกประกาศด่วนเพื่อแจ้งให้ประชาชนทั่วทุกจังหวัดทางภาคอีสาน เตรียมการรับมือกับสภาพอากาศที่แปรปรวน ถือว่าผิดปกติกว่าทุกๆฤดูกาลที่ผ่านมา เนื่องจากอยู่ดีๆฤดูหนาวจะเปลี่ยนเป็นฤดูร้อน แต่ก็เกิดพายุฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงขึ้นในวันที่ เจ็ดถึงเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเกิดจากคลื่นกระแสลมฝ่าตะวันตกคลื่นผ่านภาค ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากอุตุนิยมวิทยานะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดรูปกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ